อำเภอน้ำสม13กิโล จังหวัดอุดรธานี106กิโล อำเภอน้ำสม13กิโลนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคน จากจุดนี้ไปนะครับ เดี๋ยวจะพา ชมด้านหลังนะครับว่าพี่น้องที่มาร่วมเดินวันนี้ เยอะแค่ไหนนะครับ บรรยากาศที่ญาติธรรมท่านได้ร่วมเดินส่งหลวงตานะครับ
เขาต้องรีบอำเภอเขา
ครับนี่ก็ญาติธรรมด้านหลังนะครับที่ท่านได้ร่วมเดิน ส่งหลวงตาในเช้านี้นะครับ เยอะนะครับวันนี้ที่ท่านได้ร่วมเดินส่งหลวงตาวันนี้ก็เยอะครับ
สาธุค่ะพวงมาลัยเป็นสิริมงคลนะคะน้ำก็แบ่งไปนะจ๊ะ ทักแชทแล้วนะคะแชทไลน์ เนี่ยค่ะ ทักแชทไปแล้ว
เมื่อวานใช่พี่ไหมครับที่เข้าไปหาผมเมื่อวาน ที่เข้าไปถามว่ามากับหลวงตาไหมนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ที่เทพื้นศาลาอยู่
ครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ใช่ ค่ะ
เป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านนาเมืองไทยนะครับเนาะ
ค่ะนาเมืองไทยค่ะ
ครับท่านได้ มาสอบถามผมเมื่อวานนี้นะครับ ว่าหลวงตา สอบถามรายละเอียดนะครับเมื่อวานผมก็เลยให้ท่านได้เข้าไป ถามพี่สุริยาอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ซึ่ง เมื่อวานนี้ท่านก็ได้ไปประสาน ประกาศพี่น้องเรานะครับ ชาวบ้านนาเมืองไทยนะครับ ได้ ออกมาต้อนรับหลวงตานะครับ นะครับนี่คือภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับ ที่ ถ่ายทอด ทางหน้าด้านหลัง ให้พี่ๆน้องๆญาติธรรมทุกท่านทุกคนได้รับชมนะครับเนาะ พี่น้องชาวบ้านนา เมืองไทยนะครับ ที่ท่านได้ร่วมเดินส่งหลวงตาในเช้านี้นะครับ เยอะครับวันนี้เยอะแล้วก็มี เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับ มา ได้อำนวยความสะดวกนะครับ เยอะนะครับวันนี้ ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน นะครับ เข้ามาได้ร่วมเข้ามาติดตามรับชมได้นะครับทาง ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับทางช่อง YouTube ช่องศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสตั้มเจนีนะครับแล้วก็ทาง เพจ Facebook Live นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับติดตามได้เลยนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน ท่านไหนอยากจะรู้นะครับการจาริกธุดงค์หลวงตานะครับก็ติดตามไว้ นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ
ไม่ เห็นกลับมาก็สวดมนต์แล้วก็เข้า